สวัสดีครับผมแมทและวันนี้ผมจะพาคุณไปดูวิธีสร้างเว็บไซต์ WordPress ของคุณกับ DreamHost ทีละขั้นตอนครับ ในวิดีโอนี้เราจะเริ่มจากการตั้งค่าบัญชี Hosting DreamHost ของคุณ และผมจะแน่ใจว่าคุณจะได้ราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยครับ จากนั้นเราจะตั้งค่าชื่อโดเมนของคุณและติดตั้ง WordPress ให้พร้อมใช้งาน หลังจากนั้นผมจะแสดงให้คุณดูวิธีเข้าถึงคลังเทมเพลตเว็บไซต์มืออาชีพขนาดใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้ฟรีและออกแบบมาให้ดูดีบนทุกอุปกรณ์ครับ สุดท้ายนี้ผมจะสอนคุณปรับแต่งเทมเพลตเหล่านี้ด้วย Elementor ครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือสร้างเว็บไซต์แบบลากและวางที่ใช้งานง่ายสุดๆ ส่วนที่ดีที่สุดก็คือเกือบทุกอย่างในคู่มือนี้ฟรีทั้งหมดเลยครับ คุณจะจ่ายแค่ค่าโฮสติ้ง DreamHost ของคุณเท่านั้น ถ้าคุณอยากได้ดีลที่ดีที่สุดสำหรับ DreamHost ให้ไปที่ลิงก์ตรงนี้ด้านล่างหน้าจอหรือเลื่อนลงไปที่คำอธิบายวิดีโอแล้วคลิกที่ลิงก์แรกที่คุณเจอได้เลยครับ คุณจะถูกพาไปยังหน้านี้ครับ เพื่อเริ่มต้นให้คลิกที่ Sign Up Now ใต้ข้อเสนอโปรโมชั่นของ DreamHost ครับ ในหน้าถัดไปคุณจะเห็นตัวเลือกแพ็กเกจราคา ถ้าอยากได้ความคุ้มค่าสูงสุดให้เลือกแบบชำระรายปีครับ แบบนี้คุณจะได้โดเมนฟรีในปีแรก และได้ราคาต่อเดือนที่ถูกที่สุดเพียง สิบหก ดอลลาร์และ เก้าสิบห้า เซนต์ต่อเดือนสำหรับแบบรายปีนะครับ ต่อไปเรามาตั้งค่าโดเมนของคุณกันครับ เลือก Register a new domain แล้วพิมพ์ชื่อโดเมนที่คุณสนใจลงไปครับ ในกรณีของผมผมอยากเช็คว่า mattdubsec dot com ยังว่างอยู่ไหม จากนั้นเราก็คลิกที่ Search ครับ ข่าวดีครับโดเมนนั้นยังว่างอยู่ ถ้าคุณเจอโดเมนที่ถูกใจแล้วให้เลือกหนึ่งในตัวเลือกฟรีได้เลยครับ แล้วเพิ่มเข้าไปในตะกร้าของคุณ ตอนนี้เราจะไปที่หน้าชำระเงินกันครับ ที่นี่คุณสามารถตรวจสอบสรุปคำสั่งซื้อของคุณได้ครับ คุณจะสังเกตเห็นว่ามี Add-on ที่ถูกเลือกไว้ล่วงหน้าหลายตัวเช่น Liftoff Website Builder Dreamshield Protection WooCommerce และ ซี โอ Toolkit ถ้าคุณไม่ได้ต้องการ Add-on เหล่านี้เป็นพิเศษผมแนะนำให้เอาเครื่องหมายถูกออกครับ ส่วนตัวผมชอบ DreamShield Protection เพราะมันสแกนมาแวร์ให้ทุกวันเพื่อปกป้องเว็บไซต์ของคุณดังนั้นผมจะเลือกอันนี้ไว้ครับ ข่าวดีคือบริการปกป้องความเป็นส่วนตัวของโดเมนนี้ให้ฟรีครับ ซึ่งจะช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวของคุณบนโลกออนไลน์ ถัดไปให้กรอกรายละเอียดการชำระเงินของคุณครับ ผมจะใช้ PayPal สำหรับขั้นตอนนี้ครับ จากนั้นกรอกรายละเอียดการติดต่อสำหรับบัญชีของคุณ คุณจะเห็นช่องติ๊กสำหรับรับอีเมลการตลาดที่ด้านล่างของหน้า ซึ่งเป็นตัวเลือกเสริม ผมจะเอาเครื่องหมายถูกออกจากช่องนั้นครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่มส่งคำสั่งซื้อ Submit Order หลังจากยืนยันการชำระเงินแล้วหากคุณเลือกสมัครด้วยอีเมลระบบจะให้คุณสร้างรหัสผ่านสำหรับบัญชีของคุณครับ ไปข้างหน้าแล้วสร้างรหัสผ่านที่แข็งแรงจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Continue to DreamHost คุณจะเข้าสู่แดชบอร์ดของ DreamHost ซึ่งจะมีแบนเนอร์แจ้งว่าบัญชีของคุณกำลังรอดำเนินการ นี่คือข้อดีที่ยอดเยี่ยมของ DreamHost ครับ WordPress จะถูกติดตั้งให้อัตโนมัติไม่ต้องตั้งค่าด้วยตัวเองให้ยุ่งยาก อย่างไรก็ตามขั้นตอนการตั้งค่าและอนุมัตินี้อาจใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ เมื่อบัญชีของคุณได้รับการอนุมัติ DreamHost จะส่งอีเมลถึงคุณหลายฉบับ อีเมลฉบับแรกที่คุณควรเปิดจะมีหัวข้อว่า Immediate Verification Required คลิกลิงก์ในอีเมลเพื่อยืนยันข้อมูลติดต่อของคุณสำหรับการจดทะเบียนโดเมน หลังจากนั้นให้กลับไปที่กล่องจดหมายของคุณแล้วหาอีเมลที่มีหัวข้อว่า Account Activity Complete Your Website Setup เปิดอีเมลนั้นแล้วคลิกลิงก์เพื่อเข้าสู่แผงควบคุมของ DreamHost ถ้าผ่านไปสักพักคุณอาจต้องเข้าสู่ระบบ DreamHost อีกครั้ง คุณจะถูกนำไปยังแบบฟอร์มตั้งค่าเว็บไซต์เริ่มต้นทันที ขั้นตอนนี้ออกแบบมาเพื่อให้ DreamHost สร้างเว็บไซต์ WordPress ให้คุณแต่เนื่องจากวันนี้เราจะสร้างเว็บไซต์ของเราเองเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไป ที่แถบนำทางด้านซ้ายให้คลิกที่เว็บไซต์จากนั้นเลือกจัดการเว็บไซต์ ถัดไปให้คลิกปุ่มจัดการสำหรับเว็บไซต์ของคุณ คุณจะถูกนำไปยังแดชบอร์ดจัดการเว็บไซต์ของคุณ ที่แถบด้านขวาให้คลิกเข้าสู่ระบบ WordPress คุณจะเข้าสู่แผงผู้ดูแลระบบ WordPress โดยอัตโนมัติ ยินดีต้อนรับสู่ WordPress ตอนนี้มี สอง วิธีในการเข้าถึงแผงผู้ดูแลระบบ WordPress ของคุณ คุณเพิ่งเห็นวิธีแรกไปแล้วคือการเข้าถึงโดยเข้าสู่ระบบ DreamHost ก่อน ยังมีวิธีที่ง่ายกว่าและตรงกว่านั้นที่ให้คุณเข้าสู่ระบบได้โดยตรงผ่านหน้าที่ซ่อนอยู่บนเว็บไซต์ของคุณ เดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีตั้งค่าสิ่งนี้ให้ดู คุณจะเห็นแบนเนอร์ที่อธิบายว่าคุณกำลังใช้รหัสผ่านที่ระบบสร้างให้อัตโนมัติสำหรับบัญชีของคุณ คลิกใช่พาฉันไปที่หน้าโปรไฟล์ของฉัน จากนั้นคลิกตั้งรหัสผ่านใหม่และสร้างรหัสผ่านใหม่ของคุณ เมื่อคุณทำเสร็จแล้วให้คลิกอัปเดตโปรไฟล์ที่ด้านล่างของหน้า ตอนนี้เรามาดูวิธีใช้วิธีเข้าสู่ระบบที่ตรงกว่านี้กัน ฉันจะปิดแท็บที่ไม่จำเป็นอย่างรวดเร็ว จากนั้นคลิกชื่อโปรไฟล์ของฉันที่มุมขวาบนของแถบด้านบน WordPress แล้วคลิกออกจากระบบ คุณจะเห็นหน้าจอเข้าสู่ระบบของ WordPress หากต้องการเข้าถึงหน้าจอเข้าสู่ระบบนี้โดยตรงในอนาคต โดยไม่ต้องผ่าน DreamHost เพียงแค่พิมพ์ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์คุณตามด้วย ดับเบิลยู พี เอ ดี เอ็ม ไอ เอ็น ในเบราว์เซอร์ของคุณ จากนั้นเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลเดียวกับที่คุณใช้สร้างบัญชี DreamHost และรหัสผ่าน WordPress ใหม่ที่คุณเพิ่งสร้างขึ้น ฉันแนะนำให้บันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบเหล่านี้ไว้ในตัวจัดการรหัสผ่าน นี่คือแดชบอร์ด WordPress ของคุณ มันเหมือนกับศูนย์บัญชาการสำหรับการจัดการเว็บไซต์ของคุณ เริ่มต้นเราจะปิดแบนเนอร์ต้อนรับนี้ก่อน เราจะทำความสะอาดแดชบอร์ดนี้ด้วยการคลิกที่ Screen Option ด้านบนแล้วเอาเครื่องหมายถูกออกจากกล่องทั้งหมดนี้ คุณสามารถเพิ่มแผงที่ต้องการกลับมาได้ตลอดเวลาภายหลัง ต่อไปมาปิดใช้งานปลั๊กอินที่ติดตั้งมาโดยไม่จำเป็นกัน ทางด้านซ้ายให้คลิกที่ Plugins Plugin ของ WordPress ก็เหมือนกับแอปในสมาร์ทโฟน มันช่วยเพิ่มฟังก์ชันการทำงานให้กับเว็บไซต์ของคุณเหมือนกับที่แอปเพิ่มความสามารถให้กับโทรศัพท์ ขึ้นอยู่กับแผนที่คุณเลือกตอนที่คุณสมัครและตอนที่คุณดูวิดีโอนี้คุณอาจมีปลั๊กอินที่ติดตั้งมาแตกต่างกัน และมันก็ดีที่จะเริ่มต้นด้วยหน้าว่างๆ แล้วค่อยเพิ่มปลั๊กอินเมื่อคุณต้องการใช้งานจริง ๆ ดังนั้นเพื่อปิดใช้งานปลั๊กอินเริ่มต้นทั้งหมดให้คลิกที่ช่องทำเครื่องหมายด้านซ้ายบนของรายการปลั๊กอิน จากนั้นคลิกที่เมนู drop down Bulk Actions แล้วเลือก Deactivate แล้วคลิก Apply ต่อไปมาติดตั้งธีมกัน ธีมของ WordPress จะควบคุมโครงสร้างและรูปลักษณ์โดยรวมของเว็บไซต์ ทางด้านซ้ายให้คลิกที่ Appearance แล้วที่ด้านบนคลิก Add Theme คุณสามารถเลือกดูธีมต่างๆ ที่เหมาะกับคุณได้ สำหรับบทเรียนนี้เราจะใช้ธีม Astra เพราะผมคิดว่ามันดูสะอาดตาและทันสมัยดี ที่มุมขวาบนให้ค้นหาคำว่า Astra แล้วมันจะปรากฏเป็นตัวเลือกแรก คลิก Install แล้วคลิก Activate เมื่อธีมถูกเปิดใช้งานคุณจะได้รับข้อความยืนยันนี้ และคุณสามารถคลิก X เพื่อปิดข้อความได้ ต่อไปเรามาเริ่มต้นการออกแบบเว็บไซต์ของเราด้วยการติดตั้งปลั๊กอิน Starter Templates กัน ทางด้านซ้ายให้กลับไปที่เมนูปลั๊กอิน จากนั้นที่ด้านบนให้คลิก Add Plugin แล้วค้นหาคำว่า Starter Templates เมื่อคุณเห็นปลั๊กอินนี้ให้คลิก Install Now จากนั้นเมื่อมันปรากฏขึ้นให้คลิกปุ่ม Activate คุณจะถูกนำเข้าสู่ขั้นตอนการเริ่มต้นใช้งานของ Starter Templates ทันที ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่คุณดูวิดีโอนี้คุณอาจเห็นสิ่งที่แตกต่างกันในช่วงเริ่มต้นของขั้นตอนนี้ ในกรณีของผมผมเห็นตัวสร้างเว็บไซต์ด้วย เอ ไอ ให้ขึ้นไปคลิกที่ drop down มุมขวาบนแล้วเลือก Elementor ถ้า Elementor ไม่แสดงใน drop down ที่มุมขวาบนเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเปิดใช้งานอย่างรวดเร็ว ให้คุณเลื่อนไปที่ด้านล่าง แล้วคลิก Exit to Dashboard จากนั้นทางด้านซ้ายให้คลิกที่ Settings เลื่อนลงไปด้านล่างจนถึงส่วน Starter Templates สำหรับตัวเลือก Disable Elementor ให้แน่ใจว่าไม่ได้ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ จากนั้นคลิก Save Changes กลับไปที่เมนู Plugins แล้วภายใต้ Starter Templates ให้คลิก Get Started อีกครั้งที่มุมขวาบนให้เลือก Elementor จาก Drop Down หลังจากที่คุณเลือก Elementor เป็นตัวสร้างเพจแล้วคุณจะเห็นแกลเลอรี่ของเทมเพลตที่มีให้เลือกใช้ Template คือแตกต่างจากธีมของ WordPress ธีมคือกรอบการออกแบบโดยรวมที่ควบคุมรูปลักษณ์และความรู้สึกของเว็บไซต์คุณส่วนเทมเพลตคือ Layout ของหน้าเฉพาะภายในธีมนั้น คุณสามารถเลื่อนดูเพื่อค้นหาตัวเลือกต่างๆ ได้เลย หรือจะใช้ drop down หมวดหมู่ที่ด้านบนเพื่อกรองและค้นหาเทมเพลตที่เหมาะกับเว็บไซต์ของคุณอย่างรวดเร็วก็ได้ ขณะที่คุณเลื่อนดูคุณจะเห็นว่าบางเว็บไซต์มีป้ายพรีเมียมติดอยู่ ป้ายพรีเมียมหมายถึงเทมเพลตที่ต้องเสียเงินซื้อ ส่วนเทมเพลตอื่นๆ ทั้งหมดนั้นใช้ฟรี สำหรับบทเรียนนี้ฉันชอบหน้าตาของอันนี้ที่อยู่มุมซ้ายบนมากเลยจะเลือกอันนี้ ถัดไปคุณจะได้รับตัวเลือกการปรับแต่งเบื้องต้นบางอย่าง อย่างแรกคุณสามารถอัปโหลดโลโก้เว็บไซต์ได้โดยคลิกเพื่ออัปโหลดไฟล์ แต่ถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีโลโก้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีเพิ่มโลโก้ให้ทีหลัง คุณยังสามารถเลือกคู่ฟอนต์ได้ด้วยโดยสลับดูแต่ละแบบเพื่อเลือกอันที่คุณชอบที่สุด ฉันชอบ อันนี้แหละ ถัดไปคุณสามารถเลือกชุดสีได้อีกเช่นกันโดยสลับดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออันที่ถูกใจ ฉันชอบปุ่มสีเหลืองนี้มากเลย เมื่อคุณตั้งค่าพื้นฐานเสร็จแล้วให้คลิกที่ดำเนินการต่อได้เลย ระบบจะให้คุณเลือกฟีเจอร์ต่างๆ ให้ติ๊กเลือกตัวเลือกที่ต้องการหรือจะคลิกข้ามขั้นตอนนี้ก็ได้ คุณจะเจอหน้านี้ซึ่งคุณจะกรอกข้อมูลก็ได้หรือจะคลิกที่เข้าใจแล้วไปกันเลย แล้วกดส่งข้อมูลและสร้างเว็บไซต์ของฉันก็ได้เหมือนกัน ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักครู่ในการประมวลผลและตั้งค่าทุกอย่างให้เรียบร้อย เมื่อเสร็จแล้วคุณจะเห็นแอนิเมชันโปรยลูกปลาแบบสนุกๆ จากนั้นคลิกที่ดูเว็บไซต์ของคุณเพื่อดูผลลัพธ์ได้เลย และนี่ไงล่ะ คุณจะเห็นว่าเทมเพลตถูกโหลดเข้ามาในเว็บไซต์ของเราเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในหน้าแก้ไขแล้วคุณสามารถปิดแท็บ Starter Templates ได้เลย ต่อไปเรามาเริ่มแก้ไขเว็บไซต์ของเรากัน เราจะใช้ Elementor เป็นตัวสร้างหน้าเว็บไซต์ เพื่อเข้าใช้งานให้ไปที่ด้านบนแล้วคลิกแก้ไขด้วย Elementor และที่นี่คุณจะเห็นหน้าตาของ Interface Elementor Elementor เป็นตัวสร้างเว็บไซต์แบบลากและวางทำให้การปรับเปลี่ยนเว็บไซต์ของคุณเป็นเรื่องง่ายสุดๆ เรามาดูคร่าวๆกันว่าหน้าเว็บนี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร ใน WordPress จะมีบล็อกหลักอยู่ สอง ประเภท Container และ Element ส่วนที่กว้างๆเหล่านี้เรียกว่า Container และแต่ละส่วนย่อยๆข้างในจะเรียกว่า Element เพื่อให้เข้าใจโครงสร้างของเว็บไซต์ได้ดียิ่งขึ้นเราสามารถใช้แผงโครงสร้างได้ คลิกที่ลูกศร dropdown ข้างคอนเทนเนอร์และถ้าคุณคลิกรายการต่างๆ ใน list คุณจะเห็นคอนเทนเนอร์และ Element แต่ละอันถูกไฮไลท์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่ากำลังดูอะไรอยู่ คอนเทนเนอร์ทำหน้าที่ตรงตามชื่อของมันเลย มันใช้สำหรับบรรจุสิ่งอื่นๆ รวมถึงคอนเทนเนอร์อื่นด้วย และ Element คุณสามารถคลิกปุ่มรูปตาข้างๆ Element ใดก็ได้ในแผงโครงสร้างเพื่อซ่อนหรือแสดงมัน คุณยังสามารถทำแบบนี้กับทั้ง section ได้โดยคลิกที่ปุ่มรูปตาข้างคอนเทนเนอร์ ปิดแผงโครงสร้างนี้ได้โดยคลิกที่ปุ่ม F คุณสามารถเปิดแผงนี้ขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลาโดยกด Command I บน Mac หรือ Control I บน Windows ถ้าคุณเลื่อนลงไปดูคอนเทนเนอร์ถัดไปในหน้าแล้วเอาเมาส์ไปวางเหนือมันคุณจะเห็นแท็บสีชมพูที่เขียนว่า Edit Container ปรากฏขึ้น คุณสามารถคลิกจุด หก จุดนี้เพื่อจับลากคอนเทนเนอร์ไปยังตำแหน่งอื่นบนหน้าได้ คุณสามารถคลิกปุ่มบวกเพื่อเพิ่มคอนเทนเนอร์ใหม่ หรือถ้าต้องการลบคอนเทนเนอร์ออกทั้งหมดก็สามารถคลิกปุ่ม X ได้ ต่อไปฉันจะแสดงวิธีแก้ไขข้อความปุ่มและรูปภาพให้ดู Elementor ทำให้การเพิ่มองค์ประกอบใหม่และการแก้ไขต่างๆ เป็นเรื่องง่ายมาก หากต้องการแก้ไขข้อความบนหน้าให้คลิกที่ข้อความที่คุณต้องการอัปเดตแล้วพิมพ์เหมือนกับที่คุณใช้โปรแกรม Word Processor คุณยังสามารถอัปเดตสไตล์ของข้อความได้โดยคลิกที่แท็บสไตล์ในแถบ Inspector ด้านซ้ายมือ การอัปเดตปุ่มก็คล้ายๆกัน คลิกที่ปุ่มที่คุณต้องการเปลี่ยนแล้วไปที่แถบด้านซ้ายมือเพื่อเปลี่ยนข้อความ คุณสามารถเชื่อมโยงปุ่มไปยังปลายทางได้ในส่วนลิงก์ที่แถบด้านซ้ายมือ ก่อนอื่นให้ลบเครื่องหมายออกก่อน จากนั้นเริ่มพิมพ์ชื่อหน้าที่คุณต้องการเชื่อมโยงแล้วเลือกเมื่อชื่อหน้านั้นปรากฏขึ้น ลิงก์จะถูกเติมให้อัตโนมัติ สำหรับลิงก์ภายนอกเพียงแค่วาง ยู อาร์ แอล แบบเต็มลงไป และเช่นเดียวกับข้อความคุณสามารถอัปเดตสไตล์ของปุ่มได้โดยคลิกที่แท็บสไตล์ การเพิ่มองค์ประกอบใหม่ลงในหน้าเว็บก็ง่ายมากเช่นกัน ไปที่ด้านบนแล้วคลิกเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มองค์ประกอบ จากนั้นค้นหาประเภทขององค์ประกอบที่คุณต้องการเพิ่มแล้วลากเข้ามา หากต้องการย้ายองค์ประกอบไปยังตำแหน่งอื่นบนหน้าเพียงคลิกที่องค์ประกอบนั้นแล้วลากไปยังที่ที่ต้องการ หากต้องการลบองค์ประกอบเพียงคลิกขวาที่องค์ประกอบนั้นแล้วเลือก ลบ ต่อไปฉันจะแสดงวิธีอัปเดตรูปภาพให้ดู คลิกที่รูปภาพที่คุณต้องการเปลี่ยนจากนั้นที่แถบด้านซ้ายให้นำเมาส์ไปวางเหนือรูปภาพแล้วเลือก เลือกภาพ จากนั้นคลิกเลือกไฟล์ เพื่ออัปโหลดรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของคุณหรือคลิกคลังสื่อ เพื่อเลือกรูปที่มีอยู่แล้วในเว็บไซต์ของคุณ คุณยังสามารถคลิกค้นหารูปภาพ เพื่อค้นหารูปภาพสต็อกได้ด้วย เมื่อคุณเจอรูปที่ถูกใจแล้วให้คลิกแทรก ตอนนี้คุณก็รู้วิธีแก้ไขคอนเทนเนอร์และองค์ประกอบบนหน้าเว็บของคุณแล้ว แต่ถ้าคุณอยากเพิ่มหน้าใหม่ล่ะ Elementor ทำให้เรื่องนี้ง่ายสุดๆเลย แค่ไปที่ด้านบนสุดแล้วคลิกที่ลูกศรรอบดาวข้างชื่อหน้าปัจจุบันของคุณ ในกรณีของเราหน้านั้นคือ หน้าแรก จากนั้นคลิกเพิ่มหน้าใหม่ อาจมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาถามให้คุณบันทึกก่อนออกจากหน้านี้ ให้คลิกบันทึกและออกได้เลย ตอนนี้คุณจะเห็นหน้าว่างเปล่าแล้ว ก่อนอื่นเราต้องตั้งชื่อให้มันก่อนให้ไปคลิกที่ไอคอนรูปเฟืองด้านบน จากนั้นที่ด้านซ้ายใต้หัวข้อการตั้งค่าทั่วไปให้หาช่อง ชื่อเรื่อง แล้วตั้งชื่อหน้าเว็บของคุณ ในกรณีของฉันฉันจะตั้งชื่อว่า ทีมงาน ถัดไปคุณสามารถคลิกปุ่มบวกเพื่อเพิ่มคอนเทนเนอร์เลือกรูปแบบของคอนเทนเนอร์แล้วเริ่มเพิ่มองค์ประกอบต่างๆ ได้เลย วิธีนี้เหมาะมากถ้าคุณอยากสร้างหน้าเว็บขึ้นมาใหม่ทั้งหมดด้วยตัวเอง แต่ถ้าคุณไม่อยากเริ่มทุกอย่างจากศูนย์คุณสามารถใช้ Starter Templates เพื่อช่วยให้เริ่มต้นได้ง่ายขึ้น ให้คลิกที่โลโก้ Starter Templates เลื่อนดูแกลเลอรี่เพื่อหาดีไซน์ที่คุณชอบ และเมื่อคุณเปิดดูแล้วคุณจะมีตัวเลือกสำหรับแต่ละหน้าเว็บ ในกรณีของฉันฉันชอบดีไซน์ About Us อันนี้ ดังนั้นฉันจะคลิกเพื่อเปิดดูแล้วคลิกที่นำเข้าเทมเพลต แค่นี้เองเทมเพลตก็ถูกโหลดเข้ามาบนหน้าเว็บแล้ว และฉันก็สามารถเปลี่ยนหัวข้อนี้เป็นทีนานได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้ถ้ามีใครเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ พวกเขาจะยังไม่เห็นหน้านี้ นั่นเป็นเพราะถ้าคุณดูที่ด้านบนถัดจากชื่อหน้าจะเห็นว่ามีคำว่า ฉบับร่าง อยู่ ถ้าต้องการให้หน้านี้ออนไลน์ให้คลิก เผยแพร่ ที่มุมขวาบน และที่นี่คุณจะเห็นว่าป้าย ฉบับร่าง ข้างชื่อหน้าเราหายไปแล้ว และตอนนี้หน้านี้ก็ออนไลน์แล้ว หากต้องการดูตัวอย่างหน้านี้บนเว็บไซต์จริงของคุณให้ไปที่มุมขวาบนแล้วคลิกไอคอนรูปตา และนี่คือหน้านั้น แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง หน้านี้ยังไม่แสดงในแถบนำทางของเรา หากต้องการเพิ่มหน้านี้เข้าไปในแถบนำทางให้ไปที่มุมซ้ายบนแล้วคลิกปรับแต่ง จากนั้นทางด้านซ้ายให้คลิกเมนู แล้วคลิกเมนูหลัก ที่นี้คุณสามารถคลิกเพิ่มรายการ แล้วเลือกหน้าที่สร้างใหม่จากรายการได้เลย แล้วคลิกเผยแพร่เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของคุณ ถ้าคุณไม่ชอบลำดับของรายการในเมนูคุณก็แค่ลากหน้าที่เพิ่มใหม่ไปวางในตำแหน่งที่ต้องการได้เลย อีกครั้งเมื่อคุณพอใจกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถคลิกเผยแพร่ได้เลย จากนั้นคุณก็ย้อนกลับไปที่เมนูหลักได้ตอนนี้เราจะแสดงวิธีอัปเดตส่วนหัวและส่วนท้ายของเว็บไซต์ให้ดูนะครับ เราจะเริ่มที่ส่วนหัวของเว็บไซต์ก่อน ทางด้านซ้ายจากเมนูให้คลิกที่ส่วนหัว ถัดไปเราสามารถอัปเดตโลโก้ของเว็บไซต์ได้ หากต้องการเปลี่ยนโลโก้ให้คลิกปุ่มเปลี่ยนโลโก้แล้วเพิ่มโลโก้ใหม่จากคลังสื่อหรืออัปโหลดไฟล์ใหม่ก็ได้ แค่นี้โลโก้ก็จะถูกเพิ่มไปที่มุมซ้ายบนของเว็บไซต์แล้ว และผมสามารถเปลี่ยนขนาดโลโก้ได้โดยปรับความกว้างของโลโก้ด้วยแถบเลื่อนตรงนี้ ต่อไปมาปรับปรุงส่วนท้ายของเว็บไซต์กันบ้าง เราจะย้อนกลับไปที่เมนูหลักแล้วเลือกส่วนท้าย ที่นี่คุณสามารถอัปเดตได้โดยลากองค์ประกอบต่างๆ ในตัวแก้ไขด้านล่างนี้ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมเผยแพร่การเปลี่ยนแปลงของคุณด้วยนะ เมื่อคุณแก้ไขการตั้งค่าเว็บไซต์เสร็จแล้วให้คลิก X เพื่อย้อนกลับออกมา และนี่คือเว็บไซต์ใหม่ที่สวยงามของเรา ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าจะตั้งค่าเว็บไซต์ WordPress กับ DreamHost อย่างไร และคุณก็รู้วิธีปรับแต่งเว็บไซต์ด้วยเครื่องมือที่ใช้งานง่ายของ Elementor แล้ว อย่าลืมถ้าคุณยังไม่ได้สมัครใช้งานให้ใช้ลิงก์พิเศษของเราที่อยู่ในคำอธิบายเพื่อรับข้อเสนอที่ดีที่สุดสำหรับ Hosting DreamHost ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ